เฮ้ยพวกเองน่ะ ไม่ได้เว้ยเสียงเล็กไป เฮ้ย พวกเองน่ะ
โอ้โหคุณชินครับนี่คนเริ่มทยอยกันมาเยอะเลยนะครับเนี่ยเราจะทำไงดีครับ
ผมว่าไอ้ร่างทรงนั่นต้องอยู่ในบ้านแน่ๆเลย
ถ้าอย่างนั้นเราเข้ากันไปเลยดีกว่าไหมครับเดี๋ยวถ้าเกิดคนแน่นเนี่ยเราจะเข้าไม่ถึงตัวเจ้าแม่ครับไป
เอ้ยพี่เดี๋ยว
อะไรครับ
ผมว่าคนเยอะแบบนี้นะครับอ้อมไปหลังบ้านดีกว่า เดี๋ยวร่างทรงจะได้ไม่รู้ตัว ผมต้องหาหลักฐานเพื่อเปิดโปงไอ้ร่างทรงกำมะลอนี่ให้ได้
<laughs>
พี่วุฒิ
เอ้า นายจ๋ารอฉันด้วยสิจ้านายจ๋าเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า
พี่สมมุติ ระวังหน่อยสิเดี๋ยวก็เสียแผนกันพอดีหรอก ขอโทษครับ เอางี้เดี๋ยวพี่ดูต้นทางให้ผมนะ ถ้ามีใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ให้ ร้องเสียงแมวแล้วกัน
อ๋อได้ครับ
มีใครมาพี่มีคนมาเหรอมีคนมาเหรอ
ไม่มีใครมาหรอกครับผมลองเสียงดู
โอ้ย ก็ลงไปตอนนี้ เร็วเร็วพี่ช่วยหน่อยดิ
เอ้ย เฮ้ยพวกเองน่ะ ไม่ได้เว้ยเสียงเล็กไป เฮ้ย พวกเองน่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไอ้แม่ เสร็จหรือยังคนมารอเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมชักช้าขนาดนี้วะเนี่ย อุ้ย กะละแม
อะไร
กะละแมเสร็จหรือยัง เอ็งเสร็จหรือยังวะเนี่ยทำไมนานขนาดนี้วะเนี่ย
เสร็จแล้ว
แต่งตัวเข้าทรงนะครับไม่ได้ไปเดินแบบแฟชั่นวีค
เสร็จแล้วนะโอ้เร่งจังเลย
รีบตามไปแล้ว
เดี๋ยวตามลงไปเดี๋ยวตามลงไป
อุ้ยนานขนาดนี้วะเนี่ย
ขี้บ่นแล้ว สบาย
โอ้มันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยโอ้มันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยโอ้มันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยโอ้ ถ้าเธอไม่รักก็คงต้องโอ้มันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยโอ้มันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยโอ้มันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยมันเล็กกะเกยโอ้